คอเพลงลูกทุ่งคงมีน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักยอดรักสลักใจ สุดยอดนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานที่มีหลายฉายา เช่นนักร้องการกุศล คนเหล็กพระเอกลูกทุ่ง แต่ฉายาที่ได้รับความนิยมที่สุดคือพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลซึ่งบ่งบอกถึงสรรพคุณของยอดรักสลักใจได้ชัดที่สุดคำว่าพระเอกนอกจากจะหมายถึงในแง่ของผลงานการขับร้องการแสดงภาพยนตร์แล้วยังหมายถึงด้านสังคมความมีน้ำใจช่วยเหลือพี่ๆน้องๆในวงการเพลงและช่วยเหลืองานสังคมอย่างเต็มที่อีกด้วยในปี 2550 ยอดรักสลักใจตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งที่ตับและได้ต่อสู้กับโรคร้ายนานนับปีและแล้วก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวันที่ 9 สิงหาคม ปี 2551 ที่โรงพยาบาลพระราม 9 ในวัย 52 ปี ถ้านับจากวันนี้ก็ราวๆ 14-15 ปีมาแล้วนะครับ มีแฟนๆเรียกร้องให้เรานำตำนานเรื่องราวชีวิตบนทางสายเพลงของพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลมาเล่าบ้าง วันนี้จึงขอประเดิมด้วยจุดเริ่มต้นที่นำพาให้นักร้องหนุ่มจากแดนพิจิตรคนนี้ก้าวเข้าสู่วงการเพลงก่อนจะกลายเป็นดาวดังแห่งวงการเพลงลูกทุ่งหลายคนอาจยังไม่เคยทราบว่าจุดที่พลิกเปลี่ยนชีวิตนักร้องธรรมดาธรรมดาของหนุ่มนักร้องบ้านนอกที่ร้องเพลงตามสวนอาหารให้ทะยานสู่การเป็นนักร้องอาชีพเต็มตัวก็คือการร้องเพลงดังเพลงหนึ่งไปตามปกติแต่ก็ให้บังเอิญว่าเพลงนี้ลอยไปเข้าหูบุคคลไม่ธรรมดาผู้หนึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงมาฟังกันเลยครับยอดรักสลักใจมีชื่อจริงว่านิพนธ์ไพรวันมีชื่อเล่นว่าแอลเกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2499 ที่ตำบลงิ้วรายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเป็นบุตรของนายบุญธรรมและนางบ่ายไพรวันมีพี่น้อง 8 คนเป็นชาย 7 หญิง 1 โดยยอดรักสลักใจเป็นน้องคนสุดท้องเด็กชายแอลเรียนจบการศึกษาชั้นป .4 จากโรงเรียนบ้านหาดแตงโมเขามีความใฝ่ฝันตอนเป็นเด็กว่าอยากจะเป็นหมอรักษาคนไข้แต่เนื่องจากทางบ้านมีอาชีพทำนาบิดาก็ได้เสียชีวิตตั้งแต่เขาอายุ 7 ขวบมารดายากจนและมีพี่น้องหลายคนจึงไม่มีเงินส่งเสียค่าเล่าเรียนให้เขาเขาจึงจำเป็นต้องลาออกแล้วไปสมัครร้องเพลงเชียร์รำวงกับคณะเกตน้อยวัฒนาซึ่งที่นี่เองเขาได้กินฟรีอยู่ฟรีทุกครั้งหลังเลิกงานเขาก็จะได้เงินค่าตอบแทนครั้งละ 5 บาทเท่ากับ 1 เดือนเขามีรายได้150 บาทเขาจึงส่งเงินให้แม่เดือนละ100 บาทเก็บเอาไว้ใช้เองแค่50 บาทต่อมาเขาได้ผันตัวเองไปร้องเพลงอยู่ในห้องอาหารบ้านไร่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ช่วงนั้นเขาอายุได้ราวๆ 17-18 ปีวันหนึ่งขณะที่เขากำลังร้องเพลงบนเวทีก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลพี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดอนาถใจนักพิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจพี่ยืนใต้เงาต้นโศกโศกเอ๋ยซึมเศร้าเหงาไป โศกเหมือนรู้ใจของพี่นี่คือเนื้อเพลงท่อนแรกจากเพลงใต้เงาโศกอีกหนึ่งเพลงเด่นของไพรวัลย์ลูกเพชรแต่งคำร้องทำนองโดยครูไพฑูรย์ไก่แก้ววันนั้นหนุ่มแอลก็ร้องเพลงใต้เงาโศกไปตามปกติบนเวทีแต่ชีวิตคนเราเมื่อถึงคราวจะรุ่งก็ให้บังเอิญว่าเพลงนี้ลอยไปเข้าหูของนักจัดรายการคนดังแห่งสถานีวิทยุทอ04ตาคลีที่ชื่อว่าเด็ดดวงดอกรักซึ่งตอนนั้นมากินอาหารที่ร้านกับเพื่อนพอดีเสียงร้องที่ดีเจคนดังได้ยินนั้นช่างเหมือนแผ่นเสียงยิ่งนักถึงขั้นทำให้เด็ดดวงดอกรักซึ่งคุ้นเคยรู้จักกับไพรวัลย์ลูกเพชรยังเข้าใจว่าไพรวัลย์ลูกเพชรมาร้องรับเชิญที่ร้านแต่พอเขาถามเด็กเสิร์ฟถามเพื่อนๆก็ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่ไพรวัลย์แต่คนที่ร้องเพลงบนเวทีเป็นนักร้องของที่นี่ชื่อแอลด้วยความประทับใจในน้ำเสียงพอหนุ่มแอลร้องเพลงจบเด็ดดวงดอกรักจึงเชิญให้มานั่งคุยด้วยที่โต๊ะอดีตดีเจคนดังเล่าย้อนหลังว่าผมเห็นรูปร่างของเขาบางๆผอมๆเล็กๆดูน่ารักดีก็บอกเขาว่าร้องเพลงไพรวัลย์ได้เหมือนมากเลยแล้วผมก็ขอให้เขาร้องเพลงไพรวัลย์ลูกเพชรให้ฟังอีกโอ้โหยิ่งได้ฟังสดๆใกล้ๆเขาร้องเหมือนมากจนผมขนลุกเด็ดดวงดอกรักเผยต่อไปอีกว่าผมคิดว่าเด็กคนนี้ไม่น่าจะร้องเพลงอยู่ที่นี่น่าจะดังเป็นขวัญใจลูกทุ่งต่อไปจึงถามเขาว่าจะอัดแผ่นเสียงให้ดังเหมือนนักร้องรุ่นพี่ๆเอาไหมเขาบอกว่าเอานี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนุ่มแอลนิพนธ์ไพรวัลย์ได้รู้จักกับป๋าเด็ดดวงดอกรักผู้ผลักดันผู้ส่งเสริมลงทุนให้เขากลายเป็นนักร้องที่ชื่อยอดรักลูกพิจิตรในเบื้องต้นและต่อมาก็กลายเป็นยอดรักสลักใจมีเพลงแจ้งเกิดเพลงโด่งดังมากมายในเวลาต่อมาเช่นเพลงจดหมายจากแนวหน้าทหารเรือมาแล้วจักรยานคนจนกำนันกำไน30ยังแจ๋วเป็นต้นว่ากันว่ายอดรักได้ฝากผลงานเพลงที่ร้องไว้เป็นจำนวนถึง 4,000 กว่าเพลงอย่างไรก็ดีกว่าที่พระเอกลูกทุ่งตลอดกาลจะแจ้งเกิดมีชื่อเสียงขึ้นมาได้อย่างเต็มที่ก็มีอุปสรรคมีเกร็ดมีเรื่องราวตำนานที่น่าสนใจไม่น้อยแอลจะเจอแมวมองแล้วมีคนจะลงทุนจะปั้นให้แล้วก็ใช่ว่าจะโด่งดังพรวดพราดขึ้นมาในข้ามวันจะว่าไปแล้วเขาต้องอดทนต้องต่อสู้กับอุปสรรคน้อยใหญ่กว่าจะได้อัดเพลงและเมื่อได้อัดเพลงแล้วถึง7เพลงยังไม่มีเพลงดังก็ยังต้องสู้ต่อไปจนกว่าจะเจอเพลงแจ้งเกิดรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างมาฟังกันเลยนะครับหลังจากถามความสมัครใจของหนุ่มแอลนักร้องห้องอาหารว่าจะอัดแผ่นเสียงให้เอาไหมพอได้รับคำตอบว่าเอาเด็ดดวงดอกรักเห็นว่าตอนนั้นหนุ่มแอลสูบบุหรี่จัดกินเหล้าดุก็กำชับแถมขอร้องให้เพลาๆและเลิกเสียหนุ่มแอลตอบตกลงจากนั้นอีกราวๆ1สัปดาห์เด็ดดวงดอกรักก็ขับรถไปที่สำนักงานวงดนตรีไพรวัลย์ลูกเพชรซึ่งอยู่แถวแมคโครตลิ่งชันในปัจจุบันจุดประสงค์ก็คือเพื่อมาหาไพฑูรย์ขันทองหรือดากี้ขี้เมาซึ่งเป็นเพื่อนรักกันและเล่นตลกอยู่วงดนตรีไพรวัลย์ลูกเพชรเมื่อเจอตัวก็เล่าให้ฟังว่าเจอนักร้องเสียงดีคนหนึ่งเสียงเหมือนไพรวัลย์อย่างกะแกะเสียงดีจริงเร่อไพฑูรย์ขันทองซึ่งในเวลาต่อมากลายเป็นครูเพลงที่แต่งเพลงดังมากมายเช่นชวนน้องแต่งงานรักแม่ไม้เป็นต้นถามย้ำเพื่อความแน่ใจ นอกจากจะ confirm ว่าร้องดีชัวร์เด็ดดวงดอกรักยังชวนไปฟังกับหูไปดูกับตาด้วยกันที่ร้านอาหารที่ตาคลีเสียเลยเมื่อได้ฟังเพลงใต้เงาโศกที่หนุ่มแอลร้องในห้องอาหารด้วยหูตนเองไพฑูรย์ขันทองก็ถึงกับบอกว่าถ้าฟังเฉยๆไม่ดูตัวก็นึกว่าเป็นไพรวัลย์ลูกเพชรร้องโอ้โหเด็กคนนี้ร้องถอดแบบมาจากไพรวัลย์ทุกเม็ดเลยว่าแล้วก็หันมาถามดีเจคนดังว่าจะปั้นเด็กคนนี้จริงๆไหมถ้าจะทำก็รีบเลยขืนปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวก็เสร็จคนอื่นแน่ๆเพราะคนที่ร้องเพลงได้ขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆนี่คือคำบอกเล่าของครูดากี้หรือไพฑูรย์ขันทองที่รำลึกย้อนหลังเมื่อครั้งได้เจอกับหนุ่มแอลเป็นครั้งแรกที่เขาอยู่ในวัย 17-18 ปีครูเพลงคนดังยังเล่าต่อไปว่าพอพี่เด็ดดวงบอกว่าทำแน่ๆผมเลยบอกว่าถ้าทำก็พาเข้ากรุงเทพเลยที่ผมใจร้อนขนาดนั้นเพราะตั้งแต่เข้าวงการเมื่อปี 2505 นานๆทีถึงจะเจอนักร้องถูกใจและเสียงสะดุดหูแบบนี้ตอนนั้นผมคิดว่าจะพาไปบุกบ้านครูชลธีธารทองที่ซอยพระครูแถวบางพลัดคืนนั้นเลยช่วงนั้นครูชลธีกำลังมือขึ้นแต่งเพลงพอหรือยังให้ศรคีรีศรีประจวบแต่งเพลงลูกสาวผู้การจำปาลืมต้นให้สายันสัญญาแล้วยังมีเพลงทหารอากาศขาดรักที่แต่งให้เสกศักดิ์พู่กันทองอีกชาวคณะออกเดินทางจากตาคลีตอนราวๆ 4 ทุ่มไปถึงบ้านครูชลธีตอนตี 2ครูเพลงคนดังถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้นจึงพากันมาหาเอาดึกดื่นป่านนี้ผมก็บอกว่าพาเพชรเม็ดเอกมาให้อาจารย์จีรนัยครับพลางส่งซิกให้หนุ่มแอลหนุ่มแอลก็คลานเข้าไปกราบตรงหัวเข่าของครูชลธีตามที่ครูดากี้ชี้แนะไว้ระหว่างเดินทางมาว่าถ้าอยากดังเจอครูชลธีปุ๊บให้คลานเข้าไปกราบเขาเลยครูชลธีให้หนุ่มแอลร้องเพลงให้ฟังแล้วเพลงใต้เงาโศกจากเสียงร้องของหนุ่มพิจิตรก็กังวานขึ้นอีกครั้งพอจบเพลงครูชลธีเอามือชี้หน้าหนุ่มแอลและบอกว่าเอ็งดังแน่ๆป๋าเด็ดดวงดอกรักเล่าถึงจุดนี้ตรงกันว่าผมพาแอลไปหาครูชลธีและแจ้งความประสงค์ว่าต้องการให้ปั้นแอลโดยคุณดากี้พาไปที่บ้านครูชลธีเลยหลังจากได้ฟังเสียงแอลแล้วครูชลธีก็ชมว่าเสียงดีมากเมื่อตกปากรับคำเป็นมั่นเหมาะแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านจากนั้นเด็กดวงดอกรักก็ไปสั่งเพลงจากครูชลธีในราคาเพลงละ800 บาทต่อมาได้พูดคุยกันว่าการเดินทางไปกลับตาคลีนั้นลำบากขอฝากหนุ่มแอลให้กินนอนที่บ้านครูชลธีเลยได้ไหมจะได้ต่อเพลงสะดวกได้ฝึกฝนการร้องเพลงเพิ่มเติมด้วยเวลาไปอัดเสียงก็ง่ายครูชลธีก็ตกลงครูชลธีธารทองได้เล่าถึงเหตุการณ์ช่วงนี้ในหนังสือเทวดาเพลงว่าเด็ดดวงดอกรักเอาเด็กมาฝากให้ปั้นคนหนึ่งท่าทางซื่อๆเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปเสียงดีมากแต่ช่วงแรกยังหาเพลงตรงบุคลิกไม่เจอจึงไม่มีเพลงให้ร้องเลยให้อยู่บ้านช่วยเลี้ยงลูกชายของผมซึ่งกำลังซนถือเป็นการฝึกความอดทนไปในตัวใช้ให้ทำอะไรก็ทำทุกอย่างแถมพูดน้อยถาม10คำตอบคำเดียวตอนนั้นนะแต่พอดังแล้วเราพูดคำเดียวมันไป100 คำครูชลธีแซวลูกศิษย์เทวดาเพลงรำลึกความหลังถึงช่วงนั้นเผยถึงความซื่อๆแบบน่ารักน่ารักของหนุ่มแอลว่าวันหนึ่งผมใช้ให้เขาไปซื้อกะปิมาตำน้ำพริกร้านอยู่หน้าปากซอยแท้ๆแต่แอลหาทางกลับบ้านไม่ถูกหายไปตั้งครึ่งค่อนวัน จนผมต้องขับรถออกตามหาแล้วก็ไปเห็นเดินโทงโทงโผล่อยู่อีกซอยผมเห็นแล้วก็ทั้งขำทั้งสงสารจึงถามไปว่าไอ้แอลเองมาเดินทำไมแถวนี้ผมหาทางกลับบ้านไม่ถูกครับอาจารย์หิวก็หิวครูชลธีนึกในใจว่าเด็กคนนี้ซื่อและอดทนดีช่วงนั้นราวๆปี 2517 ถึงปี 2518 ครูชลธีธารทองกำลังติดพันอยู่กับการป้อนเพลงให้สายันสัญญาซึ่งกำลังดังได้ที่ต้องแต่งเพลงและไปดูการร้องเวลาบันทึกเสียงด้วยเวลาที่จะดูแลเพลงให้หนุ่มแอลจึงไม่ค่อยเต็มที่นักอีกอย่างก็คือครูต้องคิดหาแนวเพลงให้ไม่ทับร่องทับรอยกันเพราะสายันเสียงหวานแอลก็เสียงหวานถ้าแต่งแนวเดียวกันให้ร้องก็จะชนกันโจทย์ใหญ่คือจะป้อนเพลงแบบไหนถึงจะตรง character หนุ่มแอลช่วงเวลาที่เพลงเด็ดๆใหม่ๆยังไม่คลอดจึงเป็นเวลาที่หนุ่มแอลต้องอดทนช่วยครูเลี้ยงลูกและทำงานในบ้านจิปาถะอยู่วันแล้วคืนเล่าเวลาผ่านไปประมาณ 5-6 เดือนราวๆปลายปี 2517 หนุ่มแอลจึงได้บันทึกเสียงเพลง 7 เพลงในชื่อนักร้องว่ายอดรักลูกพิจิตรได้แก่เพลงสงกรานต์บ้านนาน้ำสังหลั่งน้ำตารินเต่าหมายจันทร์คนนอกคอกจากใต้ถึงอีสานรักสาวมอญและรักสาวไกลบ้านเพลงส่วนใหญ่ในล็อตนี้ออกไปในแนวสนุกสนุกปรากฏว่ากระแสเพลงยังเงียบไม่มีเพลงเปรี้ยงปร้างยอดรักลูกพิจิตรไม่อาจแจ้งเกิดได้สำเร็จจึงต้องอดทนรอคอยจังหวะและช่วยครูชลธีเลี้ยงลูกชายคนแรกที่ชื่อเอกรินทองมาต่อไป7เพลงที่บันทึกเสียงไปนอกจากจะหมายถึงความทุ่มเทหมั่นเพียรความอดทนมากมายแล้วยังหมายถึงเม็ดเงินจำนวนไม่น้อยของเด็ดดวงดอกรักที่ต้องใช้จ่ายเป็นค่าเพลงค่าดนตรีค่าห้องอัดจิปาถะทีมงานซึ่งมีครูไพฑูรย์ขันทองครูชวนชัยฉิมพะวงศ์และวิษณุกรนครปฐมจึงมาเปิดโรงแรมประชุมกันว่าจะเอายังไงกันดีถ้าเพลงต่อไปยังไม่ work คงไปต่อไม่ไหวเพราะเงินหมดแล้วช่วงนั้นจึงเป็นช่วงบีบคั้นของทั้งตัวนักร้องผู้ลงทุนทีมงานรวมไปถึงครูชลธีซึ่งปล่อยหมัดไปหลายเพลงแต่ยังไม่เข้าเป้าสักเพลงในหนังสือเทวดาเพลงภาคสมบูรณ์เรียบเรียงโดยอาจารย์บุญเลิศช้างใหญ่เขียนถึงจุดนี้ว่าวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ทหารกับคอมมิวนิสต์ยิงสู้รบกันที่ห้วยโกรนจังหวัดน่านฝ่ายทหารตายไป11ศพเมื่อข่าวออกทีวีซึ่งครูชลธีได้ดูอยู่พอดีเห็นทหารที่รอดชีวิตมา2นายให้สัมภาษณ์ว่าทหารที่อยู่แนวหน้าลำบากเหลือเกินแนวหลังช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยทหารที่อยู่แนวหน้าเวลามีจดหมายไปถึงสักฉบับจะอ่านกันทั้งกองร้อยเลยดีใจขนาดไม่ต้องกินข้าวกินปลากันละอ่านจดหมายไปก็ระวังภัยไปด้วยดูถึงตรงนี้ไอเดียเพลงก็ผุดวาบขึ้นในหัวของครูชลธีทันทีกลางดงควันปืนพี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้ายได้รับจดหมายน้องโฉมฉายเจ้าส่งถึงอยู่กลางพนาเป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียวนี่คือประโยคเปิดในเพลงจดหมายจากแนวหน้าที่ครูชลธีแต่งให้หนุ่มแอลเป็นเพลงที่8เป็นเพลงชี้ชะตาว่าก้าวต่อไปของทีมงานทุกคนจะไปทางไหน เรียกว่าลุ้นตัวโก่งกันทุกฝ่ายวันที่อัดเสียงเพลงนี้ครูไพฑูรย์ขันทองเล่าว่าเด็ดดวงดอกรักตังไม่เหลือสักบาทเพราะงบที่เอามาทำเพลงให้ยอดรักนั้นไม่ได้บอกเมียพูดอีกแบบก็คือใช้งบลับมาทำเพลงนั่นเองเมื่องบร่อยหรอแล้วก็ไม่รู้จะหาเพิ่มจากไหนหลังจากอัดเพลงจดหมายจากแนวหน้าเสร็จชาวคณะเหลือเงินอยู่100 เดียวต้องเลือกระหว่างจะใช้เงิน100นี้กินข้าวหรือเติมน้ำมันกลับตาคลีมติเอกฉันท์ก็คือเติมน้ำมันกลับบ้านทุกคนจึงต้องหิ้วท้องหิวกันทั่วหน้าระหว่างเดินทางแทบไม่พูดกันสักคำเมื่อถึงตาคลีเจอร้านข้าวต้มที่รู้จักกันถึงได้กินข้าวแบบเซ็นไว้ก่อนจะเห็นว่าทุกฝ่ายต้องอดทนเสียสละทุ่มเทกันสุดๆและลุ้นกันอย่างยิ่งว่าเพลงจดหมายจากแนวหน้าจะพาหนุ่มแอลยอดรักและทีมงานไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ก่อนที่จะตัดแผ่นเสียงเพลงจดหมายจากแนวหน้าทีมงานได้ปรึกษาหารือกันว่านามสกุลของยอดรักลูกพิจิตรนั้นฟังแข็งๆคล้ายนักมวยและดุเกินไปครูชวนชัยฉิมพะวงศ์จึงเปลี่ยนให้เป็นยอดรักสลักใจโดยให้เหตุผลว่าชื่อยอดรักนั้นเพราะอยู่แล้วมีความหมายที่ดีเป็นที่รักของทุกๆคนเป็นยอดรักและเมื่อมียอดรักแล้วเราก็ต้องสลักไว้ในใจแฟนเพลงจึงเป็นที่มาของชื่อยอดรักสลักใจชื่อยอดรักสลักใจจึงเริ่มใช้กับเพลงจดหมายจากแนวหน้าเป็นเพลงแรกและครูมนเมืองเหนือก็วิ่งเอาแผ่นไปแจกตามสถานีวิทยุทั่วประเทศขอให้ดีเจช่วยเชียร์ช่วยเปิดทุกฝ่ายลุ้นระทึกแทบไม่กระพริบตา1 เดือนผ่านไปกระแสเพลงจดหมายจากแนวหน้าของนักร้องหน้าใหม่ยอดรักสลักใจก็เริ่มออกฤทธิ์เพลงทยอยติดอันดับและกลายเป็นกระแสเป็นเพลงเปิดปากเป็นเพลงแจ้งเกิดในวงการให้กับยอดรักสลักใจได้อย่างสวยงามเมื่อเราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่มาที่ไปว่ากว่าจะมีเพลงจดหมายจากแนวหน้ามาให้ฟังนั้นนักร้องทีมงานต้องผ่านอะไรมาบ้างหวังว่าครั้งต่อไปที่ฟังเพลงจดหมายจากแนวหน้าคงทำให้ฟังเพลงไพเราะขึ้นไปอีกนะครับ หลังจากมีเพลงดังเพลงแรกคือจดหมายจากแนวหน้าก็ใช่ว่าชีวิตของยอดรักสลักใจจะสบายมีเงินมีทองขึ้นมาในทันที ทีมงานตัวเขาเองยังต้องสู้ต่อไปตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับปี 2518 กระแสเพลงจดหมายจากแนวหน้าของยอดรักสลักใจดีวันดีคืนจนแฟนเพลงรู้จักแล้วตอนแรกป๋าเด็ดดวงดอกรักยกแอลยอดรักให้อยู่ในความดูแลของครูชลธีธารทองครูชนชัยชิมพวงศ์และวิษณุกรนครปฐมเพื่อตั้งวงดนตรีแต่ป๋าเด็ดดวงดอกรักเผยว่าต่อมาทั้งสามแตกคอมีปัญหากันเลยแจ้งให้ป๋าเด็ดดวงพายอดรักกลับตาคลีนครสวรรค์ ช่วงนั้นป๋าเด็ดดวงเอาเพลงจดหมายจากแนวหน้าไปเปิดในรายการวิทยุซึ่งคุณลัดดาไพรวรรณคู่ชีวิตของยอดรักสลักใจก็ฟังอยู่เธอเผยว่าตอนคลอดลูกชายเพลงเขาเองก็เปิดเป็นครั้งแรกรู้สึกจะเป็นวันที่ 18 กันยายน ปี 2518 ยอดรักเล่าถึงจุดนี้ว่าช่วงนั้นประมาณปลายปี 2518 ป๋าเด็ดดวงมีรายการวิทยุช่วง 9 โมงเช้าจำได้ว่าพอลูกชายคลอดปุ๊บป๋าเปิดเพลงพอดีทีแรกแม่เขาเลยจะตั้งชื่อลูกชายว่ากลางดงควันปืนตามคำขึ้นต้นของเพลงจดหมายจากแนวหน้าเพราะเขาเกิดพร้อมกันและเพลงก็ดังโดยที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าเพลงดังจนมีคนมาบอกว่าเพลงดังแล้วนะถึงรู้เมื่อเพลงติดเด็ดดวงดอกรักจึงตั้งวงดนตรียอดรักสลักใจขึ้นมาเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 2519 เปิดทำการแสดงครั้งแรกที่หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครูดากี้หรือครูไพฑูรย์ขันทองนักแต่งเพลงชื่อดังซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานวงดนตรียอดรักสลักใจเล่าว่าเดือนเดียวเท่านั้นเพลงจดหมายจากแนวหน้าก็ติดจากนั้นพอปี 2519 ก็เริ่มตั้งวงกันพวกผมไปซื้อไม้กระดานฝาบ้านมาเลื่อยทำแผงไฟหน้าเวทีอาจจะเพราะยอดรักสลักใจเพิ่งมีเพลงดังขึ้นมาใหม่ๆแค่เพลงเดียวทำให้เวลาไปเปิดทำการแสดงยังไม่ค่อยมีคนมาดูมากนักคนอาจได้ยินเพลงแต่ยังไม่รู้จักตัวนักร้องวงดนตรีที่ตั้งขึ้นในปีนั้นจึงค่อนข้างลำบากเด็ดดวงดอกรักเผยว่าช่วงแรกไม่ค่อยมีใครจ้างไปแสดงต้องไปแสดงตามงานวัดช่วงนั้นลำบากมากเล่นแล้วขาดทุนไม่มีเงินบางครั้งต้องนอนตามศาลาวัดสอดคล้องกับคำบอกเล่าของครูไพฑูรย์ขันทองอยู่กันมาปีกว่าๆไปเล่นที่ไหนก็ไม่ไหวเพราะยอดรักเขาดังเพลงเดียวไปเล่นก็เก็บตังค์ไม่ค่อยได้เคยไปเล่นที่สายใต้แทบจะยกวงกลับเลยสู้ลิเกบุษบาไม่ได้ วงลิเกบุษบาเขามีคนดูเป็นพันเป็นหมื่นแต่วงยอดรักเรามีคนดูอยู่ 200-300 คนเมื่อเหตุการณ์เป็นดังนี้ตอนแรกหนุ่มแอลยอดรักก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะท้อกำลังใจยังเต็มเปี่ยมดีเยี่ยมแต่เด็ดดวงดอกรักเผยว่า พอวงดนตรีขาดทุนมากๆเข้ายอดรักเขาสงสารที่ผมลงทุนสร้างเขาจนหมดตัวแต่ก็ยังไม่สำเร็จเขาบอกว่าถ้าไม่ดังก็หยุดเถอะป๋า จะกลับไปร้องเพลงที่ห้องอาหารตามเดิมผมเลยย้อนถามเขาว่าเองสู้หรือเปล่าถ้าเองสู้ข้าก็สู้ตอนนั้นเงินทองที่ผมสะสมไว้หมดจริงๆไม่มีเหลือเหมือนเป็นเดิมพันตอนนั้นผมเลยกลับไปชัยนาทแล้วขอให้แม่ขายนาได้เงินมา2 ล้านกว่าบาทจากนั้นผมก็คิดหาลู่ทางว่าทำยังไงจะให้ยอดรักดังเต็มที่เสียทีอัดเพลงหวานๆก็ยังไม่ป๊อกเต็มๆเพราะตอนนั้นเพลงหวานใครก็สู้สายันสัญญาไม่ได้ผมก็เลยฉีกแนวไม่เอาเพลงของครูชลธีธารทองแล้วต่อมาจึงไปหาครูเพลงเช่นอาจารย์สนิทมโนรัตน์ครูธินกรทิพมาศครูลบบุรีรัตน์เอาเพลงหวานแบบมีจังหวะเพราะหวานธรรมดาช่วงนั้นสู้กระแสของคุณเป้าสายันไม่ได้ เพลงชุดต่อมาของยอดรักสลักใจจึงได้เพลงล็อตแรกจากครูสนิทมโนรัตน์เป็นผู้แต่งเพลงปลุกใจ10เพลงป๋าเด็ดดวงเล่าว่าตอนนั้นชายแดนไทยเรามีปัญหาสงครามเขมรเวียดนามเราต้องการเพลงปลุกใจเพื่อปลุกใจประชาชนให้รักชาติอาจารย์สนิทมโนรัตน์แต่งมา10เพลงมีทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจครบเลยแต่อัดเพลงมาแล้วก็ใช่ว่าจะราบรื่นสะดวกได้เพราะตอนแรกเพลงชุดทหารเรือมาแล้วนี้เอาไปให้ห้างไหนก็ไม่มีใครเอาเพราะเขาไม่รู้จักยอดรักผมเลยให้มนเมืองเหนือเอาไปออกแผ่นแบบฟรีๆเลยปรากฏว่าเพลงที่ไม่มีในห้างคนไหนสนใจเหลียวแลนี้ กลับกลายเป็นเพลงที่ดังสนั่นและกลายเป็นเพลงนำร่องให้ชื่อเสียงของยอดรักสลักใจขจรกระจายยิ่งขึ้นต่อเนื่องมาในอีกหลายๆบทเพลง เพราะเพลงทหารเรือมาแล้วพายอดรักพลิกล็อกคว้ารางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานนักร้องชายยอดเยี่ยมยอดนิยมในปี 2520 โดยได้รับรางวัลจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดายอดรักเคยให้สัมภาษณ์สื่อถึงความรู้สึกในครั้งนี้ว่าผมปลาบปลื้มใจที่สุดประหม่าและตื่นตระหนกคิดไม่ถึงว่าตัวเองจะมีโชคและมีวาสนาขนาดนี้ได้ยินประกาศชื่อหูผมยังอื้ออึงผมนั่งอยู่ใกล้ๆสายันเขายังจับมือผมเขย่าเขย่าให้ผมรู้สึกตัวและออกไปรับรางวัลเชื่อไหมครับผมเกือบเป็นลมหน้าพระที่นั่งมันเขินและสั่นไปหมดทั้งตัวนี่แหละครับครั้งแรกในชีวิตที่ได้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทหมอบเข้ารับพระราชทานรางวัลเสาอากาศทองคำจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาวันนั้นแม่บังเกิดเกล้าของผมมาที่โรงละครแห่งชาติในงานนั้นด้วยพอรับพระราชทานรางวัลเสร็จผมเข้ามากราบแม่ทั้งผมและแม่น้ำตาไหลกันทั้งสองคนเลยดีใจที่สุดในชีวิตครับหลังได้รับรางวัลเกียรติยศครั้งแรกในชีวิตจากเพลงทหารเรือมาแล้วเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2520 วงดนตรียอดรักสลักใจก็มีงานแสดงมีงานร้องเพลงชนิดถล่มทลายมีเจ้าภาพมาจ้างงานเยอะขึ้นเวลาไปเล่นดนตรีตามโรงหนังคนก็แห่ไปดูเนืองแน่นจนโรงหนังแทบพังยอดรักเคยให้สัมภาษณ์ว่าพอเพลงติดป๋าเด็ดดวงดอกรักตั้งวงดนตรีให้แต่เรารับจ้างเป็นหัวหน้าวงได้เงินคืนละ20 บาทบ้าง200 บาทบ้างแล้วแต่วันว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันทั้งวงผมจะได้เท่าคนอื่นเพราะเราก็คือนักร้องในวงคนหนึ่งเหมือนกันมาได้น้ำได้เนื้อเริ่มดังจริงไปเล่นที่ไหนคนก็ไปดูกันเยอะก็หลังจากได้รับรางวัลพระราชทานเสาอากาศทองคำจากเพลงทหารเรือมาแล้วสอดคล้องกับครูไพฑูรย์ขันทองให้สัมภาษณ์ว่ายอดรักสลักใจมาพลิกชีวิตตอนปลายปี 2520 หลังได้รับรางวัลในเพลงทหารเรือมาแล้วจากนั้นยอดรักก็มีเพลงดังตามมาเรื่อยๆเช่นกำนันกำไนจักรยานคนจนรักน้องเมียจูงควายกลับบ้านเด็กมันยั่วรักแม่ไม้โชคดีที่รัก30ยังแจ๋ว เด็กอ้อๆเป็นต้นยอดรักให้สัมภาษณ์ว่าช่วงที่ดังสุดๆของเขาก็คือชุด30ยังแจ๋วคือตั้งแต่ปี 2525 ถึง 2530 ดังมาตลอดและตอนนั้นได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็น 1,500 บาทต่องานซึ่งถือว่าเยอะมากทำให้ผมเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถได้ยอดรักสลักใจยังได้ชื่อว่าเป็นนักร้องคุณภาพที่คว้ารางวัลเกียรติยศจำนวนมากนับตั้งแต่เพลงทหารเรือมาแล้วเป็นต้นมาจึงถือได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พลิกชีวิตยอดรักสลักใจอีกเพลงหนึ่งยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลังจากยอดรักสลักใจโด่งดังสร้างชื่อติดลมบนบนถนนสายเพลงแล้วซึ่งเราจะขอทยอยนำมาเล่าแง่มุมต่างๆในตอนต่อๆไปคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ